ว่า ผู้หญิงคุมหมดเลยทุกวันนี้นะครับ มาแรงจริงๆนะ แล้วก็พี่ๆ ตัวแทนแล้วก็ partner ของ โรงงานภาคภูมินะครับ แล้วก็ กลุ่มที่จะเป็น partner business partner กับคลินิกดินในวันนี้นะครับ แล้วก็สวัสดีพี่น้องสปปลาวนะครับ ที่วันนี้ มี ศูนย์คลินิกดินนะครับนำร่องที่สปปลาวด้วยนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะ เริ่มงาน บรรยายหรือแถลงข่าวในวันนี้นะครับ ทุกท่านที่เดินทางมาในวันนี้สิ่งหนึ่งที่ผม อยากจะบอกแล้วก็อยากจะบอกกล่าวผู้บริหารแบบมุกเล็กๆนะครับ ก็บอกว่ากับข้าวอร่อยมากครับวันนี้ขอบคุณมากนะ นะ <laughs> ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้ก็จะมีท่านประธานนะฮะกิจจนกตันทะเสรณีวัฒน์นะครับ ประธาน ของโรงงานในเครือกลุ่มภาคภูมิกรุ๊ปนะครับ แล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้งคลินิกดินนะฮะได้แถลงข่าว ให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบถึงที่มาที่ไป แล้วก็กระบวนการในเรื่องของการรับผิดชอบด้าน การผลิตนะว่ามีมาตรฐานอย่างไรก็ขอเรียนเชิญบอสนกเลยก็ได้ครับท่านขอบคุณครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมกฤษชนกตันทเสรนิวัฒน์นะครับ ประธานบริหารนะครับบริษัทคลินิกดินนะครับแล้วก็ บริษัท ภาคภูมิในเครือของภาคภูมิกรุ๊ปทั้งแปดบริษัทนะครับวันนี้ก็ได้ แถลงข่าวนะครับเพื่อที่จะแจ้งให้ทางทุกท่านได้มีโอกาสทราบว่าทางบริษัทคลินิกดินของเรานะครับจะได้ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่สิบนี้นะครับ จุดเริ่มต้นนะของการที่เราได้ ดำเนิน กิจการหรือ ในส่วนของคลินิกดินนี้นะครับเรามองเห็นเกษตรกรในภูมิภาคของลาวของไทยเรานะครับมีปัญหาอย่างหนักนะครับดินนะครับที่ไม่สามารถนะครับสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับพืชได้พืชไม่สามารถสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับการได้ผลผลิตเกิดขึ้นได้นะครับมันจึงเป็นนะครับห่วงโซ่ต่อกันไปนะครับในฐานะที่เราเป็นโรงงานผลิตวัตถุดิบ นะครับที่มีสารด่างนะครับในกลุ่มโดโลไมต์ซีโอไลท์ปูนมาร์และกลุ่มแร่ธาตุต่างๆที่จะสามารถพัฒนาและแก้ปัญหารักษาในเรื่องของพืชป่วยดินป่วยได้นะครับเราจึงได้จัดทำโครงการของคลินิกดินตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อนะครับส่งเสริมและช่วยสนับสนุนให้พี่น้องคนไทยเกษตรกรไทย นะครับได้มีโอกาสได้แก้ไขพัฒนานะครับซึ่งก็จะมีของกรมพัฒนาที่ดินอยู่แล้วแต่ในส่วนของเรานะครับเราเองเป็น ส่วนหนึ่งที่เรามีในส่วนของตัว สิ่งที่มาแก้ไขโดยตรงนะครับ วันนี้นะครับก็อยากจะเรียนให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ทราบนะครับ ในส่วนของโรงงานเราพร้อมนะครับ ในส่วนของสถาบันการสร้างอาชีพนะครับ ที่เราเปิดขึ้นมาเพื่อรองรับในการพัฒนาแล้วก็ ให้คำแนะนำนะครับ ในส่วนของคลินิกดินที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วเราก็มีในส่วนของทาง แลบนะครับที่มีมาตรฐานนะครับ ของโลกเราหรือว่าในทวีปเอเชียของเรานั้นก็คือเซ็นทรัลแลบนะครับ แล้วก็มีบริษัทนะครับผู้เชี่ยวชาญในการดูแลเป็นพี่เลี้ยงในการที่จะ พยุงและช่วยนะครับให้คลินิก คลินิกดินของเรา แปดร้อย เจ็ดสิบแปด สาขาทั่วประเทศที่จะเปิดขึ้นนะครับในวันนี้นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับก็อยากจะทำความเข้าใจให้กับทุกท่านได้มีโอกาสทราบว่านะครับวันนี้เราเองในฐานะ บริษัทคลินิกดินนะครับ มีความจำเป็นที่จะต้องนะครับนำสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับลงสู่พี่น้องเกษตรกร และก็ในส่วนของทางเซ็นทรัลแลบก็จะเป็นแลบที่คอยนะครับเป็นพี่เลี้ยงเราอีกเช่นกันนะครับที่จะดูแลในเรื่องของการตรวจวิเคราะห์วิจัยดินปุ๋ยน้ำนะครับแล้วก็พืชทุกชนิดนะครับในส่วนเบื้องต้นทางคลินิกดินเองก็จะดูแลในเรื่องของการตรวจสภาพดินเบื้องต้นนะครับเพื่อที่จะให้เกษตรกรในท้องที่ต่างๆได้รับทราบและรับรู้นะครับในโอกาสนี้ผมเองก็ขอสรุปว่าในโครงการของคลินิกดินที่จะเปิดขึ้นนะครับทั่วประเทศนะครับวันนี้นะครับเราพร้อมที่จะดำเนินการจากนี้ต่อไปนะครับ